เฮ้ย ปิดเหรอ ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตรงนี้ก็หยุดทำไมกูมาเขาปิดหนีกันนะ วันนี้ผมจะพาไปกินที่ตลาดพลูเขาบอกว่าตลาดพลูเนี่ยของกินอร่อยเยอะนะครับเยอะแยะมากมายดังด้วยเพราะผมเคยดูทั้งรีวิวทั้งรายการเนี่ยวันนี้ผมจะพามากินที่ตลาดพลูแต่ก่อนที่ผมจะพาไปกินที่ตลาดพลูนะฮะผมอยากพามาดูคอนโดที่เกิดใหม่แถวตลาดพลูนะครับชื่อโครงการไลฟ์สาทรเซราซึ่งอยู่ตรง BTS ตลาดพลูเลยครับใกล้ๆมากๆเลยเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงก่อนที่เราจะไปกินที่ตลาดพลูกันไป ไปครับโอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชื่อ
โครงการไลฟ์สาทรเซียร่ายินดีต้อนรับนะครับ
นี่ไลฟ์สาย
ชื่อแอลครับผม
พี่แอล
ของโครงการเราจะมี 3 ห้องตัวอย่างนะครับจะเริ่มต้นเป็นไซส์
3 ห้อง
32 ตารางเมตร
32
35 ตารางเมตรนะครับ แล้วก็สำหรับคุณพีทน่าจะเหมาะกับ2ห้องนอนที่เป็น
35
2 bed 57.5 ตารางเมตร
โอ้งั้นไปดูห้องนั้นดีกว่าไปเดี๋ยวเราไปดูห้องไซส์2ห้องนอนกัน
ครับผม ถึงแล้วครับ ด้านนี้จะเป็น 2 ห้องนอนนะครับ
อันนี้แบบ2ห้องนอน
ขนาด 57.5 ตารางเมตรครับผม
นี่ 57.5 ตารางอ่ะพี่เข้าเลยไปเรามาดูกันนะฮะ
ครับผม
อ๋อเข้ามาในห้องมันก็จะเป็น feel นี้เลยเหรอพี่
ใช่ครับ แต่จริงๆแล้วห้องเนี้ยเราแต่งเป็นห้อง built-in ให้ลูกค้าดูนะครับ ว่าการจัดวางตำแหน่งของพวกโต๊ะทานอาหารนะครับ หรือว่าโซนนั่งเล่นนะครับ เป็นแบบไหน
คือจะเข้าห้องมามันจะเห็นแบบนี้แต่อันนี้มันเป็นแบบบิวแล้ว
ใช่ ระเบียงจะมีทั้งหมด 2 ระเบียงนะครับ 2 ห้องนอนก็คือระเบียงชมวิวครับผมก็จะติดกับห้องนั่งเล่น
ฮะ อ๋อข้างนอก โอ้ยดีฮะดี
ครับผมส่วนอีกระเบียงหนึ่งจะอยู่ติดกับทางห้องครัวครับผม
แล้วเราไปดูกันต่อเข้ามาข้างในพี่อ๋อนี่เป็นห้องครัวเนอะ
อันนี้เป็นห้องครัวครับผม
ข้างในจริงๆมันเป็นเห็นอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่เป็นกระจกเห็น
ของเราผนังครับเราจะเน้นทำเป็นกระจกนะครับ เพื่อความโปร่งของห้องนะครับทำให้ห้องดูกว้าง
อ๋อก็คือว่าทำครัวเสร็จดูทีวีไปด้วยได้เลย
ได้เลยครับ
เฮ้ยเจ๋งดีนะ
ห้องน้ำห้องนี้จะเป็นห้องน้ำที่เปิดได้2ทางนะครับผม
อ๋อคือเปิดประตูด้านนี้แล้วเปิดจากห้องนอนนู้นได้ด้วย
ใช่ครับ
อ๋อนี่คืออีกหนึ่งห้องน้ำก็ทำดีนะฮะ
ห้องนี้ Master Bedroom จะเป็นห้องนอนใหญ่แล้วก็มีห้องน้ำในตัว
อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ในตัว
ใช่ครับผม
ตอนนี้คนจองเยอะอย่างพี่
ตอนนี้จองไปประมาณ 80% ของชั้นที่เปิดครับผม
โอ้โหจะหมดแล้วมันจะค่อยๆเปิดทยอยเปิด
ใช่ของเราเป็นการทยอยเปิดครับผม
ห้องที่ใหญ่สุดคือเป็นห้องไซส์นี้
ใช่ครับ 57.5 ตารางเมตร
แต่ก็ดีนะแต่ที่ผมชอบอย่างคือเขาติด BTS เดินทางสะดวกมาก
ครับผม
BTS ตลาดพลูใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ไลฟ์สาทรเซราเนี่ย
ครับผม
มันมี facility ยังไงบ้าง
Facility ของเรานะครับที่เนี่ยจะเน้นส่วนพื้นที่สวนสีเขียวนะครับ
ว้าว
โครงการเราเนี่ย 8 ไร่นะครับ แต่พื้นที่สีเขียวเนี่ยก็ประมาณ 5.6 ไร่แล้วเลยครึ่งโครงการไปเยอะเลย
โห ก็คือแบบอยากให้มันใกล้ชิดกับธรรมชาติ
ใช่ครับผม ก็จะเป็นสวนตั้งแต่ชั้น 1 ครับ มีสนามฟุตซอล สนามบาสสนามเด็กเล่น
เฮ้ย มีสนามฟุตซอลด้วย
ใช่ครับผม
สนามฟุตซอลมีสนามบาส
ครับผม
แล้วก็สระว่ายน้ำมี
สระว่ายน้ำเนี่ยจะอยู่บริเวณของชั้น 5 ครับผม
อ๋อ
สวนของเราเนี่ยจะเป็นไต่ระดับครับ เป็น hiking trail ไล่ตั้งแต่ชั้น 1 ขึ้นไปสู่ชั้น 5 เหมือนคุณพีทเดินตามสวนจตุจักรหรือว่าสวนลุมพวกนี้ครับ
อ๋อมัน
เดิน
ไต่ขึ้นไปเลย
ไต่ขึ้นไปเลยใช่จากชั้น 1 ขึ้นชั้น 5 ก็จะไปเจอสระว่ายน้ำยาว
โอ้ย ดีฮะดี
100 เมตรสระว่ายน้ำ100 เมตรนะครับ แล้วก็ที่ชั้น 5 เนี่ยจะมีเป็นตัวส่วนของห้องปั่นจักรยานครับผม มี steam ซาวน่าแล้วก็ยิมใหญ่ประมาณ 285 ตารางเมตร
คือมีเครื่องอำนวยความสะดวกครบครันไม่ว่าจะเป็นทางกีฬาหรือว่าการเดินทางดีนะฮะก็ถือว่าครบดีนะครับชอบมากตอนนี้โครงการเขากำลังทำอยู่ใช่ไหมฮะแต่ว่าเริ่มเปิดให้จองแล้วนี่ที่ผมบอกสีฟ้าๆตรงนี้ใช่ไหมพี่
ครับ จะเป็นตัว street บาสครับผม
ที่มันเป็น นี่เป็นสตรีทบาร์
ใช่ครับ
ต่อด้วย
สนามฟุตซอลหญ้าเทียมครับ
สนามฟุตซอลหญ้าเทียม
ที่จอดรถจะมี 4 ชั้นครับผม แล้วก็บวกชั้นใต้ดินอีก 1 ชั้นเป็น 5 ชั้น
อ๋อนะฮะรองรับทั้งหมดเลยโอเคเนอะเห็นแป้นอย่างนี้เอาสักห้องไหมเอาตังค์มาดิ เอาตังค์ไหม ไปขอบคุณพี่แอมนะครับพี่ขอบคุณครับผมัไปเดี๋ยวเราไปกินที่ตลาดพลูกัน
ครับ ขอบคุณคร บ
เดี๋ยวพาไปกินที่ตลาดพลูกันไป สงสารบอสขึ้นป่ะนั่งได้นะเขาบอกว่าตลาดพลูของกินเยอะใช่ไหม เจนทำกันบ้าน
อยากกินกล้วยเชื่อมก่อน
อยากกินกล้วยเชื่อม
ไม่
เอาไม่เอาของหวานก่อนนะ
กล้วยเชื่อมเดี๋ยวมันจะปิดแล้ว
อ๋อมันปิดเร็วใช่ป่ะงั้นเราไปกินของหวานแล้วไปกินของข้าว เดินก็ได้นะที่อ๋อคือตอนแรกอะมานี่อยากเอา feel กันเลยนั่งกระป๋อมาก็ได้
ไม่มีหลายคนไงแต่ถ้านั่งวิน10
ไป
บาทเอง
ร้าน กิมเองกล้วยเชื่อมปากซอยไทย20ตลาดพลูสั่งตรงนี้ใช่ไหมครับผมร้านนี้เปิดกี่โมงปิดกี่โมงพี่9 โมงถึงทุ่มหนึ่งแวะมาตลาดพลูอย่าลืมนะครับร้านนี้นะฮะเขาบอกว่าเด็ดเลยนะครับขอบคุณครับแม่ครับ อ๋อ
อร่อย
หวานเองอร่อยอ่ะเพราะว่าตัวเชื่อมที่กล้วยเชื่อมเขาไม่หวานมากอันนี้กินแล้วอร่อยจริงนะ เนื้อกล้วยไม่หวานมากอร่อยมากเฮ้ยมันก็อร่อยอ่ะพี่ชอบกินมันอ่ะ
อันนี้ป้ากินเองเจ้าของร้าน
ป้าสวัสดีครับป้า เฮ้ยป้าอร่อยมาก จริงๆอร่อยจริงคือกล้วยมันไม่หวานอร่อยครับผมชอบมากเลยป้า
โหปลื้มมากเลยนะเนี่ยหนุ่มๆมาบอกอร่อย
ไปเดี๋ยวพาไปร้านสองขอบคุณครับป้า
จ้าสวัสดีค่ะไปร้าน
จ่ายเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เอาเลยแบบป้า ไม่โอ้โหมาเดินมาถึงแป๊บเดียวครับกล้วยหมดพอดี นี่ร้านนี้ข้าวหมูกรอบอร่อยแม่สุนีร้านนี้ดังเหมือนกันนะฮะ สุนีข้าวหมูแดงเจ้าแรกเจ้าเดียวที่เขาถ่ายริมทางรถไฟนะครับร้านนี้เขาบอกหมูกรอบหมูแดงอร่อยมากผมขอข้าวหมูแดงกุนเชียงจานหนึ่งครับแล้วก็หมูกรอบกุนเชียงจานหนึ่งครับมาแล้วครับผมหมูกรอบกุนเชียงไข่หมูแดงกุนเชียงไข่เขาบอกว่าร้านนี้นะฮะของแม่สุนีนี่ดังอยู่นะฮะนี่เราใส่น้ำส้มนิดนึงลองชิมดูครับ น้ำราดอร่อย ดีอ่ะ วันนี้ผมจะพาไปหลายๆร้านนะเวลาคนที่มาที่ตลาดพลูอ่ะจะได้รู้ว่ามีอะไรทานบ้าง อ๋อครับผม หมูกรอบดีนะฮะร้านแม่สุนีใครมานะฮะแถวนี้ตามไว้ครับแม่สุนีข้าวหมูแดงอยู่ตรงติดทางรถไฟเลยนะครับแวะแล้วเข้ามาเดี๋ยวเราไปกินร้านต่อไปกันไป มาเลยเฮ้ยปิดเหรอ
เขาบอกไม่ขาย2 วันแล้ว
ไม่ได้ขาย2 วันเขาหยุด2 วันร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตรงนี้ก็หยุดทำไมกูมาเขาปิดหนีกันนะ ผมมาปิดไป2 ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อกับร้านบะหมี่ปิดนะเราไปกินกระเพาะปลากันสวัสดีครับสวัสดีค่ะ ดู ทำไมถึงขายดีขนาดนี้ฮะ
พ่ออร่อยขายถูก
ใช่ไหมแปะ
ใช่
ที่นี่ขายดีใช่ไหมฮะ
ขายดี
ของผมไม่เอาไก่เลยครับเอาแต่กระเพาะกับไข่ครับวันนี้คิวสั้นนะฮะปกตินี่คิวไปนู่นเลยครับผมร้านพี่ขายกี่โมงถึงกี่โมงฮะ4 โมงเย็นนะถึง 2-3 ทุ่มเลยมาไปเราไปนั่งโทษนะพี่นะ อร่อยเนาะ ตะกี้ชื่อร้านกระเพาะปลาอะไรนะนายบวยนะฮะแวะมานะครับผมเป็นอีกหนึ่งร้านที่น่าลองนะครับ มาครับหมดแล้วจ่ายตังค์ด้วยเจนของผมเท่าไหร่ครับ
ไม่ต้องเก็บตังค์เขาโฆษณาให้
ไม่เอาครับจ่ายเลยครับไปเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์นะแล้วเราไปร้านต่อไปกันไปครับเดี๋ยวตอนนี้รถไฟไม่มาไป ร้านนี้เหรอร้านนี้อ่างครับผมน้ำแข็งใสไอติมไข่แข็งตลาดพลูไอติมไข่แข็งที่หนึ่งครับไปเดี๋ยวเราไปนั่งรอดีกว่าไปสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับบ๊ายบาย หลายๆร้านที่ผมเอ่ยชื่อในตลาดพลูนะครับผมถ้ามีโอกาสอยากให้ลองแวะมาลองทานดูนะครับไปยังจอเข้าไปนะครับ ดีไอติมไม่หวานไม่แสบคออร่อยฮะมันดีนะฮะเยี่ยมเลย หมดแล้ว
ไอติมอ่ะ
ตัง เดี๋ยววันหลังนะครับถ้าใครอยากดูแบบภาพสวยๆมากๆเนี่ยเข้าไปดูในเพจอีทแหลกได้ทาง Facebook นะครับนั่นเขาจะอินเสิร์ตอาหารสวยมากนะครับแล้วก็ร้านแนะนำร้านที่น่ากินน่ากินนะครับฝากด้วยไปดีกว่าเดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกันเจ๊จ่ายตังค์เรียบร้อยนะไปแล้วมาถึงนะครับร้านต่อไปนะฮะร้านนี้ก็บอกว่าอร่อยอยู่ชื่อร้านฉอเล้งหมี่กระเฉดตลาดพลูไปดูกันข้างในมีเมนูอะไรแนะนำบ้างมีอะไรอร่อยบ้างครับ
อันนี้นะคะ อันนี้เป็นเมนูแนะนำค่ะ
เมนูแนะนำ
ผัดหมี่กระเฉ ษรวมมิตรแล้ว
มีผัดกระเฉดรวมมิตรผัดหมี่
ค่ะ เราจะใส่เครื่องทั้งหมด7อย่าง
มี7อย่างมีอะไรบ้างฮะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีหมู
หมู
มีไก่ปลาหมึกสดปลาหมึกกรอบไข่มังกร
มีไข่มังกร หมึกสด หมึกกรอบไข่มังกรคือ
ไข่เค็มที่ใส่ในบะจ่างจะไม่เค็มมาก
อ๋อคือเป็นไข่แดงแต่มันจะไม่เค็มมากนะครับเป็นไข่แดงเค็มแต่ไม่เค็มมากครับผมมาเดี๋ยวเราไปนั่งรออ๋อมิ้นก็มานี่ตัวแตกตายที่ตลาดพลูมาแล้วครับผมน่ากินนะ
ใช่ค่ะ
อร่อยอ่ะ
น่ากินทั้งนั้นเลย
อร่อยอร่อยไม่หวานมีเผ็ดกินไปเรื่อยๆอร่อยครับ ถ้าเต็ม10ผมให้10
ผมให้10
จานนี้อยู่ที่120 บาท ไม่แปลกใจที่ทำไมคนอื่นเขาถึงมาถ่ายร้านนี้เหมือนกันมาตลาดพลูก็อย่าลืมนะครับร้านฉอเล้ง แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านต่อไปว่าเป็นไง ไป นี่ขนมเบื้องไทยตลาดพลูร้านนี้อร่อยมากนี่ผมเคยมากินนะฮะตอนนี้ที่เสร็จแล้วมีอะไรบ้างครับเอา 100เอาปนกันได้ไหมหรือว่ามันขายยังไงอ่ะ
มีหวานกับเค็มค่ะ
เอาเค็มเอาเค็ม
เอาเค็มเอาเค็มดูไส้ข้างในแบบ เยอะเขาทำเป็นชิ้นใหญ่แล้วมานั่นนะฮะลอง ร้านนี้อร่อยจริง บ้างแบบบางๆกรอบๆนี่นะคะขอบคุณนะคะ แม่ผมชอบมากๆเคยอยู่มหาชัยใช่ป่ะโทรสั่งให้คนมาเอาที่เนี่ยเอาไปส่งที่มหาชัยอ่ะ ตอนแล้วไปเลยข้าวแกงตลาดพลูในโต้งเขาขายแค่15 บาทกับถ้วยหนึ่ง15 บาทข้าวหนึ่งจาน20 บาทแต่มื้อหนึ่ง20 บาทก็โอเคนะ
จะใส่ถ้วยแบบนี้ครับ
อ๋อเป็นกับข้าวเนอะ
ข้าวแล้วก็ข้าว
อ๋อ
ใครบอกไม่มีตังค์กินฟรีครับร้านนี้
ไม่มีตังค์ครับผม
กินฟรีเลยพี่
ล้อเล่นครับพี่ครับมานั่งลองกินดูถ้วยหนึ่ง15 บาทลองคิดดิว่าสมมติว่าถ้าคนกินไม่เยอะเท่าไหร่ใช่ป่ะแค่20 บาทถ้วยหนึ่ง15 บาทกับไอ้นี่อีก5 บาทรวมกันเนี่ยมัน20 บาทใช่ป่ะคนปกตินี่ได้แล้วนะหนึ่งมื้อโอเคแล้วฮะมาลองฮะ รสชาติโอเคเลยขอบคุณครับพี่นะมานี่ร้อนๆ รสชาติโอเคเลยฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถูก หมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวเชื่อคิดตังก่อน
กล้องเดิมเลย
มาไม่เป็นไรพี่เอาน้ำอย่างนี้เนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเลี้ยง
ไม่เอาไม่เอาพี่ ผมมีพี่เอาไปเลี้ยงเวลาคนที่เขาไม่นั่นดีกว่าเท่าไหร่พี่คิดเลย ตามราคาเลยพี่
45 บาท
ไม่ได้ดิ
45 บาท
เอาจริงเหรอ
ของจริงครับ 45 บาท
อ่ะ โคตรถูกนะ45 บาทขอบคุณนะพี่ปาเราไปอย่าลืมมาอุดหนุนเขาด้วยนะฮะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับมาถ่ายรูปกัน ขอบคุณนะครับผมมาเร็ว ขอบคุณนะคะ กลับบ้านดีๆนะเอาละ เด็กๆน่ารักมากเลยไป เราอยู่ที่ร้านเต็กเฮงนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่แนะนำร้านนี้สมัยเลยนะสมัยร.5 เลยเขาเป็นร้านหมี่กรอบจีนหลีสมัยร.5 ไปลองกินดูครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเขามีเมนูอะไรแนะนำบ้าง ขึ้นชื่อ หมี่กรอบใช่ครับเอาที่หนึ่ง
เป็นไส้ไหนคะ200หรือ3
เอาแค่200ครับผมต้องการชิมอยากรู้ว่าเป็นไงเอา200ครับแล้วน้ำเปล่า ก็ได้ครับผมเอาน้ำแข็งใส่ถ้วยด้วยนะฮะ <laughs> ล้อเล่นครับผม นี่ หมี่กรอบอันนี้เป็นหมี่กรอบของเขานะ ผมว่าอร่อยอยู่นะกรอบกรอบหอมกรอบจริงนะครับเห็นอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่อมน้ำมันนะ ร้านนี้ฮะร้านเต็กเฮงนะครับผมก็แวะมาวันนี้ผมอาจจะพาไปไม่ทั่วทุกๆร้านนะครับต้องบอกก่อนแต่ว่าผมเอาที่เท่าที่ผมหาข้อมูลมาแล้วกันนะฮะว่าร้านนี้แนะนำแล้วผมก็ลองชิมแล้วผมว่าโอเคทุกร้านนะ เดี๋ยวผมจะพาไปกินอีกหนึ่งร้านนะฮะร้านขนมเบื้องยวนร้านนี้เด็ดเลยโอเคเดี๋ยวไปเจอที่ร้านขนมเบื้องยวนนะฮะนี่เลยแปะสวัสดีครับแม่สวัสดีครับขอที่หนึ่งครับนี่ร้านนี้บอกว่าสุดยอดมากๆนะครับมาตลาดพลูพลาดไม่ได้นะฮะอันนี้เขาเรียกว่าเบื้องยวนใช่ไหมครับเบื้องยวนมาขายอย่างนี้มากี่ปีแล้วครับ
เกือบ30 ปีแล้วค่ะ
โอ้โหขายมามากกว่าอายุมึงอีกอะบีมปิดกี่โมงฮะแปะ 3 ทุ่มครึ่งแล้วเปิด6 โมง3 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับผมมาตลาดพลูแวะไม่ได้6 โมงเย็นถึง3 ทุ่ม ชิ้นเท่าไหร่ครับ45ขอชิ้นหนึ่งเดี๋ยวมาลอง
มันเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยใช่ไหม
ใช่เนี่ยชิ้นหนึ่งชิ้นอย่างเงี้ยอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะลงน้ำมันให้มันกรอบอีกทีนะเจนไปรอผมที่ร้านของหวานนะฮะเพราะว่าขนมไทยที่นี่อร่อยมากขนมชั้นตลาดพลูนี่อร่อยเลยอันนี้ผมเคยซื้อกลับบ้านถึงเวลาของเราแล้วครับผมไป เราไปหาเจนกันดีกว่าให้เขาชิมด้วยนี่ร้านนี้เขามาแล้วนี่อุตส่าห์ซื้อมาให้เนี่ยโอ้โหกินอะไรอุ้ยยำแหนม
อร่อยมาก
จริงเหรอ
ข้าวกรอบแบบ
ไหน เฮ้ยอร่อยอะอร่อยมากๆครับ เฮ้ยอร่อยจริง
บ้านของ
ชื่ออะไรครับผมต้องการบอกให้คนอื่นให้โลกรู้ครับ
ชื่อป้าเตี้ยค่ะ
ปาเตี้ยนะครับผมตั้งแต่5 โมงเย็นอ่ะขายแค่พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะฮะยำแหนมผมชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว
ใช่ไหมคะ คือแบบตัวข้าวอ่ะ คือกรอบแบบมันกรอบอะปกติเวลาเรากินยำแหนมข้าวมันจะนิ่มๆมันจะไม่กรอบใช่ไหม
เดี๋ยวนี้ข้าวกรอบ
อันนี้คือกรอบ
นี่ขนมเบื้องยวนดีกว่า แม่สุอาภา อร่อยมากขนมเบื้องยวนแม่สุอาภาแล้วกรอบแล้วตัวแป้งกับไข่ที่เขาร่อนไว้บางมากแล้วก็ตัวเครื่องแบบกลมกล่อมอะไม่เลี่ยนแล้วก็เข้ากันมาก ร้านทั้งหมดวันนี้นะฮะที่ผมเสนอไปที่ตลาดพลูนะครับถ้าใครมีแผนว่าจะมาเที่ยวหรือจะมาหาของกินนะผมก็แนะนำไปบางร้านแล้วก็ยังมีอีกหลายๆร้านที่ผมไม่ได้ถ่ายนะวันนี้ผมจะมาถ่ายก๋วยเตี๋ยวเนื้อกับบะหมี่ก็ปิดก็ไม่เป็นไรเราก็เสนอเท่าที่เราสามารถเสนอได้ใครที่มาเที่ยวก็ลองแวะมาลองทานตามก็ได้นะครับหรือมีใครอยากแนะนำอะไรก็ลองแวะแนะนำในคอมเมนต์แล้วผมอาจจะส่งทีมไป survey ก่อนถ้าอร่อยจริงเนี่ยผมจะไปแน่นอนนะครับผมไปกด follow IG ผมด้วยนะครับผมที่ peach_eat_laek นะครับแล้วก็มีเพจ Facebook พีทอีทแหลกแล้วก็มีเพจ Facebook ใหม่อย่าลืมเข้าไปกด follow ด้วยที่เพจ Eat Laek นะฮะอันนี้ฝากด้วยและที่สำคัญครับที่ใครที่ยังไม่กด Subscribe นะครับสามารถกดได้ทางนี้เลยครับผม และดูวิดีโออื่นได้ที่ตรงนี้ครับผม ครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายครับ